ร้องอีกแล้วนะคะ ร้องอีกแล้ว ดื้อไม่หยุดได้หย่อน พ่อดูเอา ร้องทำไมอะลูกหืม โป่งไหน เนี่ย ไปกินข้าวก่อน ขอโทษพ่อก่อน ยกมือขอโทษพ่อก่อนเดี๋ยวแม่เอาให้ เอาไปแล้วจะจะดื้อไหมอะ ฮะ เคี้ยวข้าว เล่น อย่าแม่ให้ลูกโป่งนอนด้วย เคี้ยวข้าว กินข้าวกับปลานึ่งนะคะทุกคน ฮะ ก็ยกมือขอโทษพ่อก่อนยังไม่เอาให้ ก็ผิดเราผิดก็ต้องขอโทษก่อนที อ่าขอโทษพ่อก่อน อ่ะยกมือขอโทษก่อน ขอโทษก่อน ดูความรั้นนะคะ ดูความรั้น อย่างนั้นก็เอาไว้นี่แหละ ไม่เอาให้
อย่าร้องนะ
ไอ้ยกมือขอโทษพ่อก่อน
ถ้าร้องออกมาจะโดนตีแน่ถ้าร้องออกมา อย่าให้มีเสียงนะ
เอาเคี้ยวข้าวเร็ว
ไม่กินก็เก็บเอาไปเก็บ
ไม่กิน
เก็บเลย นอนปิดไฟเลย มาแปรงฟัน ไม่กินก็ถ้าอย่าร้องกินข้าวเลยนะ อย่าร้องให้เห็นนะว่าจะกินข้าวอ่ะ
พ่อก่อนเราจะไม่เอาผ้าให้ ยกมือไหว้เฉย พ่อไม่ว่าหรอก ยกมือ เออพ่อไม่ว่าหรอก อ่ะยกมือไหว้ก่อน พ่อไม่ว่าเห็นไหมน่ะ โอ้โห ลูกหมาเนี่ย หมาเนี่ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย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  อุ้ยน้ำตา มีน้ำตาทวนเลย อุ้ยอย่าป้ออย่าออกไม่ได้
ดื้อจังเลยลูก
โอ้โหโอ้โหเบลเลอร์เธอ โอ้โห ทุกคนดูความหูของนางดี หมดแล้วข้าวอ่ะ
เรื่องแรกก็ งูจังเลย
<laughs> เดี๋ยวก็หิว
กินอีกไหมข้าวอ่ะ
อะ
ฮะ จะกินไหมข้าวอ่ะ จะกิน